รอบสุดท้ายนี้ก็ขอให้เป็นการสรุปนะคะ ก็ขอทางด้านสพทอก่อนก็แล้วกันนะคะว่าเอ่อเท่าที่เห็นปัญหาข้างบนนี้มองว่าจากนี้ไปนะคะอยากจะหยิบยกประเด็นอะไรหรือว่าอะไรที่จะสามารถปรับได้เลย เป็นสิ่งแรกค่ะ
เอ่อจริงๆต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า มันมันยังมีสองมุมอยู่นะฮะมีสองด้านอยู่ในในในทุกประเด็นที่ที่มีการคุยกัน อย่างอย่างที่ทางท่านเอ่ออาจารย์สุรชัยได้บอกว่า เรายังไม่เคยฟังฝั่งผู้เสียหาย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะจะเจอตรงนั้นเยอะฮะแล้วเมื่อไหร่ที่เราทำอะไรให้เขาไม่ได้เนี่ย มันจะมีภาพอีกภาพหนึ่งออกมา กับภาพหนึ่งณตอนนี้คืออาจจะเป็นลักษณะของผู้ได้รับผลกระทบจากการบังคับใช้กฎหมายนะฮะ ทำยังไงที่จะทำให้กฎหมายตัวนี้นี่มัน มันสามารถที่จะ ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายได้ คราวนี้เนี่ยถ้าในตัวกฎหมายจริงๆเนี่ยมีการเถียงกันเยอะมากเลยว่าขอบเขตของมันจริงๆเนี่ยควรจะจำกัดอยู่แค่ไหน เอ่อมีการนำเสนอถึงขนาดว่ากฎหมายตัวนี้เนี่ยมันควรจะพูดแค่เรื่องไซเบอร์ครามเท่านั้น คือทำต่อคอมพิวเตอร์จริงๆ ไม่เอาคอนเทนต์เข้ามาเกี่ยว คอนเทนต์เนี่ยกระจายไปอยู่ตามกฎหมายอื่นๆเลยนะฮะ อันนี้มีมีการนำเสนอเหมือนกัน เอ่อแต่อีกบางส่วนก็บอกว่าไม่ได้อะเพราะว่าถ้าตามแก้แต่ละกฎหมาย เพราะทุกวันนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ถูกใช้เป็นเครื่องมือหมดแล้ว อย่างนี้ต้องไปตามแก้เป็นโอ้โหไม่รู้ไม่รู้กี่ฉบับในตัวกฎหมาย แม้แต่ว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาเองก็ยังมาคุยกับทางสพทอเหมือนกันว่า เขาลำบากมาก คือตอนนี้เนี่ยเราเหมือนกับเอ๊ะกฎหมายตัวนี้มันซ้ำซ้อนไหมมันจะไปทำอะไรเกี่ยวกับลิขสิทธิ์หรือเปล่า ตอนนี้เขาบอกของเขาเนี่ยเครื่องมือไม่ไม่พอนะฮะผู้ประกอบการบางรายที่ค้าค้าขายบนอินเทอร์เน็ตขับเฟอร์รารี่ด้วยการขายสินค้าปลอมเขาให้ผมดูเขาบอกเนี่ยผมจะทำยังไง เอ่อความเสียหายของผู้ประกอบการจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเอ่อ อย่างเอ่อที่โดนผลกระทบมากๆอย่างวงการพวกธุรกิจเอ่อเพลงหรือการบันเทิงนะฮะ ก็ ทุกวันนี้ก็ต้องหากินด้วยวิธีการไปเริ่มไปออกอีเวนต์ เพราะว่าอะไร digital media มันดาวน์โหลดง่ายฮะ มันก็มีการละเมิดกันเยอะ อันนี้คือผลกระทบที่เขารู้สึกว่ากฎหมายตัวนี้ช่วยเปิดช่องให้เขาหน่อย คือไหนๆแก้แล้วเนี่ยช่วยเปิดช่องตรงนี้ ขายยาที่โฆษณาเกินสรรพคุณเงี้ย ทำยังไงที่ไม่ให้เกิดผลเสียต่อประชาชน ระงับปิดเว็บมันก่อนได้ไหม อย่างน้อยคนจะได้ไม่เข้าถึงจะได้หยุดหยุดขายก่อนแล้วเดี๋ยวเขาไปตามหาอีกทีว่าคนนั้นคือใคร เพราะทุกวันนี้คือกฎหมายของเขาไม่ให้อำนาจในการเข้าไปทำตรงนั้น อันนี้คือผลกระทบอย่างหนึ่งที่ ที่ในเจ้าหน้าที่รัฐเจอนะฮะแล้วมันไม่มีเครื่องมือกลไกที่เขาอยากจะ จัดการกับมัน เขาก็วิ่งมาหาทางสพทอว่าไหนๆช่วงนี้กำลังปรับร่างอยู่เนี่ยใส่หลักการนี้เข้าไปด้วยได้ไหม แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องคนละเรื่องกับไซเบอร์คราม นะฮะมันไม่เกี่ยวกันทำยังไงต้องการออกให้มันชัดเจนไม่ไปอยู่ในกฎหมายนั้นนะอย่างภาพลามกอนาจารของผู้เยาว์เนี่ย ก็มีบางท่านบอกว่า แม้แต่ตัว อี ยู Convention เนี่ยมันก็ใส่ไว้ใน model law เรื่องเรื่องฐานความผิดนี้ แต่มันก็มีความเห็นอีกอย่างหนึ่งว่ามันก็ไปใส่ในอาญาสิมันเป็นกฎหมายอาญามันมีภาพลามกอยู่แล้ว ก็ไปเพิ่มอีกอันหนึ่งเอ่อแม้แต่หมิ่นประมาทที่ใช้ในมาตรา สิบสี่ อนุหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าไปเพิ่มหมิ่นประมาทออนไลน์ในกฎหมายอาญาด้วย คือไปปรับตรงนั้นเลย แต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ากระบวนการในการปรับเนี่ยมันนานฮะ นานแล้วก็ไม่ได้รับประกันว่าสิ่งที่เราอยากจะปรับแก้เนี่ยได้อย่างนั้นหรือเปล่า ยกตัวอย่างกฎหมายตัวหนึ่งที่มีการยกมานานมากอย่างพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะ ทุกวันนี้คือยังไม่ออกเลยฮะ มาประมาณน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้า ปีแล้วฮะ ทั้งที่เป็นกฎหมายพื้นฐานด้าน ไอ ที นะฮะในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้บริการฮะมันก็จะเป็นช่องว่างอันที่เรียกว่าใหญ่มาก คราวนี้เนี่ยถ้าในตัวกฎหมายตัวนี้วันนี้นะฮะผมจะเก็บ feedback ทุกอย่าง แล้วก็เดี๋ยวอาจจะรอข้อมูลสรุปจากทางผู้จัดด้วยว่ามีประเด็นไหนที่concern แต่ว่าอย่างนี้ฮะต้องเรียนว่าในความกังวลเรื่องถ้อยคำเนี่ยถ้อยคำมีโอกาสเปลี่ยนอยู่แล้วครับ แต่เอา concept ก่อนว่า concept ประมาณนี้เนี่ยมันใช้ได้ไหม หรืออยากให้เพิ่มตรงไหนอยากให้ลดตรงไหนออกครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ พูดถึงกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลตัวเองเคยเจอกับตัวนะคะ ต้องการขอเอ่อรายละเอียดของธนาคารค่ะ เพราะว่าทำ book bank หายนะคะ ตามกฎหมายที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ เราต้องไปแจ้งความเพื่อที่จะเอาใบแจ้งความไปยื่นต่อธนาคารว่าขอดูหมายเลขบัญชีตัวเอง <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอ้าเราก็งงว่าไอ้บัตรประชาชนมันยืนยันตัวเราเองไม่ได้เหรอ แต่ว่าเราก็ทำตามสิ่งที่ธนาคารแนะนำนะ แต่คือเนี่ยคือเราจะต้องมาถึงต้องมีเหตุของการต้องยกร่างกฎหมายหรือว่าปรับกฎหมายกันนะคะ ก็ต้องเสียเวลาเสียขั้นตอนกันมาอีก อันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลที่ทางวิทยากรของเราบอกว่าก็นานแล้วก็ยังไม่ได้มีการปรับปรุงออกมาใช้กันสักทีนะคะ เอ่อ เพื่อให้เป็นข้อมูลที่ต่อเนื่องเชิญกระทรวง ไอ ซี ที ก่อนนะคะ ต่อเนื่องอยากจะเสริมหรือว่าอยากจะคุยในเรื่องของ เอ่อ ขั้นตอนวิธีทำงานของการยกร่างครั้งนี้ช่วงปิดท้ายนี้ยังไงบ้างคะ
อ่าวันนี้ปกติผมเป็นคนปฏิบัติ แต่มารับภาระตรงนโยบาย ภาระอันหนักอึ้งผมคงจะตอบคำถามด้วยคำถามนะครับ ก็คือว่าทุกคนมองมาที่กระทรวง ไอ ซี ที ว่าปัญหาต้องได้รับการแก้ไข มีคนผิด ต้องได้รับการดำเนินการ อีกส่วนหนึ่งสิทธิเสรีภาพ ฉันไม่ได้กระทำผิด ผมไม่ได้ผิด ผมจะทำไมถึงโดนเรื่องนี้ ทุกคนอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือทุกคนอยากให้คนผิดโดนลงโทษ แต่ทุกคนก็ไม่อยากให้ตัวเองถูกล่วงละเมิดข้อมูล เพราะไม่ได้ทำผิด แต่คนทำผิดเนี่ยมีไม่มากครับ แต่เวลาสืบหาคนทำผิดเนี่ย เส้นทางมันวิ่ง ผมอยากจะพูดถึงเรื่องแฮกสักนิดนึง คือพอเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะถามกันมา ตอบว่าไม่ทราบ คำตอบจะเป็นยังไง ตอบว่าทราบ อ่าแล้วใคร หรือว่าตอนนี้ได้เบาะแสแล้ว บอกออกไป ข้อมูลที่พูดออกไป มันออกไปยังไง ถามว่าใครอยากรู้บ้าง ทุกคนอยากรู้เนอะ ถ้าทำปุ๊บทำเร็วทำไมอันนู้นทำช้า ถ้าทำปุ๊บบอกไม่เจอ อ้าว เป็นกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศทำไมแค่นี้ทำไม่ได้ ทุกอย่างมีมุมลบหมด ใช่ไหมครับ นี่ก็เหมือนกันการแก้กฎหมายคอมพิวเตอร์เนี่ย มีทั้งมุมบวกมุมลบ มุมบวกอาจจะไม่มีใครมาพูดกันในเวทีนี้นะครับ แต่ทุกคนรู้ ทุกคนรู้แก่ใจว่าคนผิดควรจะต้องถูกจับ แต่ถามว่าถ้ามีหน่วยงาน center ขึ้นมาเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ทุกอย่างเพื่อจับคนผิดได้ ก็จะมีคำถามว่าแล้วความ security ความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยมันจะเป็นยังไง หน่วยงานนั้นจะเชื่อถือได้ขนาดไหน ก็จะมีปัญหามาเยอะแยะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมองในมุมที่ไปล่วงละเมิด ไปล่วงเกิน ไปกระทำต่างๆ ทุกคนอยากได้สิทธิ อยากได้เสรีภาพ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติก็อยากให้สิ่งนั้น แต่ถ้าให้สิ่งนั้นแล้วมันทำไม่ได้ มันก็เลยมีทีมงานมีคณะกรรมการยกร่างมาฟังความคิดเห็น มาปรับทุกอย่างเพื่อให้มันเดินไปได้ ทุกวันนี้นะครับ ทุกข้อความที่คุยกันเนี่ย เป็นข้อมูลเป็นความเห็นบางทีเราร่วมกันร่างกฎหมาย ร่วมกันทำมา เรามองภาพนี้ว่าเราคิดอย่างนี้ คนที่ได้ฟังไปอ่านมาบอกอ้าวแล้วมุมนี้เป็นยังไง ความคิดเห็นที่หลากหลาย มันก็คือมุมสะท้อนกลับ ช่วงนี้นะครับ การแสดงความคิดเห็นสำคัญมาก ทุกความคิดเห็นไม่ว่าจะมุมไหน ไม่ว่าจะคิดยังไง มีประโยชน์หมดครับ ก่อนที่มันจะถูกร่างออกมา พรบคอมพิวเตอร์ถูกร่างออกมาแล้วใช้แล้ว ความคิดการปฏิบัติปุ๊บเกิดปัญหา ก่อนปฏิบัติเราไม่รู้ปฏิบัติแล้วเกิดปัญหา ถ้าคนที่พบปัญหาไม่สะท้อนมา วันนี้การแก้ไขก็ยังไปไม่ถูกทาง การสะท้อนมาเป็นสิ่งที่ดี ไม่ว่าจะสะท้อนผิดหรือสะท้อนถูกการสะท้อนก็คือมุมมองของประชาชน มุมมองของเราเราก็ได้บอกว่าเราคิดยังไงนะครับ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจึงมีสิทธิเสรีภาพ ตอนนี้ขอใช้สิทธิเสรีภาพนั้นอย่างเต็มที่ครับ
กรณีของ hosting มันไม่ได้มีเกี่ยวพันไปแค่พนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคอมแค่นั้นนะคะคือไม่ได้โดนแค่เฉพาะกระทรวง ไอ ซี ที แต่มันยังมีกระทรวงพาณิชย์ยังมีเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่ไม่ใช่แค่ในนี้นะมันไม่ใช่แค่หน่วยงานเดียวที่เกี่ยวข้องอย่างเรื่องถ้าสมมติพูดถึงเรื่องลามกอนาจารเนี่ยก็ยังมีคุ้มครองสตรีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งอย่างฉะนั้นพูดตรงๆเนี่ยมันเยอะนะถ้าความหวังที่ทาง hosting เนี่ยอยากให้มีคือแยกไปเลย Technical กับ Content เอาออกจากกัน แล้วเราจะทำงานง่ายขึ้น คือหมายความว่าในแง่ของเทคนิคอะไรที่มันเป็นเรื่องของเทคนิคเราทำได้ เราแก้ไปผิดถูกมันชัดเจนกว่า เวลาที่มัน response กับปัญหาหรือการ attack ก็จะเร็วกว่า แต่ทันนี้ที่มันเป็นเรื่องของ content เรื่องของเนื้อหา เช่นบอกมีการหมิ่นประมาทนะคะ คนทำโพสต์เนี่ยหรือแม้กระทั่งคนทำเว็บก็ตาม คุณหมิ่นประมาทกันเนี่ยคุณรู้หรือว่าอันไหนจริง คุณไม่มีทางรู้เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว อาจจะเหตุการณ์เกิดไปแล้วสองเดือนสามเดือน แล้วมีการบอกว่านั่นคือเท็จ แต่เราเนี่ยไม่รู้จักคู่กรณีไม่รู้จักใครเลยทุกสิ่ง เราไม่มีมันไม่ไม่รู้จะไปตัดสินเขายังไงว่าเขาถูกหรือเขาผิด ฉะนั้นเขาควรจะมีกระบวนการที่จะไปตรวจสอบกันก่อนว่านี่คือผิดนี่คือถูกแล้วมาบอกเราโอเคเรา take ใช้เราก็จะจัดการให้นะหรือไป action ตรงนั้นให้ หรืออย่างบางกรณีซึ่งอยากจะให้คิดในแง่คอนเทนต์เหมือนกันสำหรับประเทศไทยเนี่ยพนันผิดกฎหมาย แต่เพื่อนบ้านไม่ผิดบางประเทศออนไลน์คาสิโนออนไลน์ไม่ผิดกฎหมาย คุณจะบล็อกกันยังไง มันไม่มีทางค่ะคือที่จะพูดเนี่ยจะพูดหมายความว่า ในเนื้อหาช่วงเวลาหนึ่งมันคือผิดกฎหมาย เมื่อสังคมเปลี่ยนไปบริบทเปลี่ยนไป มันจะไม่ผิดกฎหมาย เหมือนกับเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว บอกว่าเป็นคอมมิวนิสต์จับเลย ทุกวันนี้เป็นยังไงขำๆนะคะ คือในบริบทของสังคมเนี่ยมันจะทำให้เนื้อหาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป ฉะนั้นไม่ควรจะเอากฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของของอาชญากรรมที่มันเป็นเรื่องของ attack จริงๆไปเกี่ยวพันกับเรื่องคอนเทนต์ คอนเทนต์ก็ให้กลุ่มของคอนเทนต์เขาไปดูแล สุดท้ายวิจารณญาณเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทันทีที่มีการพูดว่าวิจารณญาณนะคะ ผู้หญิงนุ่งสั้นโป๊ไหม หรือเซ็กซี่ ไม่มีใครพูดเหมือนกันนะคะ การใช้วิจารณญาณเป็นเรื่องที่อันตรายมากในเรื่องของการทำเรื่องอาชญากรรมในการตัดสินเรื่องว่าคดีนี้คืออาชญากรรมหรือไม่อาชญากรรม มันควรจะมีเกณฑ์ที่มันชัดเจนแล้วบอกว่านี่คือผิดนี่คือถูกนะคะนี่มันเอาคนเข้าคุกนะคะแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หมวยคะด้วยเวลาอันจำกัดนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสรุปสุดท้ายที่เดียวขอเชิญคุณบอยนะคะเอ่อน่าจะมาจากฟากคอนเทนต์เนาะ
ครับ
ค่ะ
<coughs> ในในในตัวมาตรานะครับก็จะมีส่วนของที่เกี่ยวข้องกับทางผู้ให้บริการนะคอนเทนต์อยู่นะครับมีมีอันนึงคือเรื่องของ notice and take down นะครับหลักหลักของ notice and take down เนี่ยคือประมาณว่าเอ้ยผู้ให้บริการเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าว่าไอ้เนื้อหาเนี่ยโอเคหรือไม่โอเคดังนั้นคนที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ยช่วยแจ้งเรามาหน่อยถ้าเกิดว่าเอออันนี้มันมันมันผิดนะแล้วก็คุณช่วยเอาลงหน่อยอ่ะเราก็เอาลงให้ตามเวลาที่ที่เหมาะสมสมควรนะครับเออมีเรื่องนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อดีคือผู้ให้บริการก็ก็อะไรง่าย <laughs> เราเราไม่ต้องตัดสินเองก็คุณก็แจ้งมาแล้วกันอันไหนที่คุณไม่แจ้งมาก็ถือว่าถูกนะฮะทีนี้ข้อเสียคือคือเรื่องนี้จะมีการบอกว่าเอ่อเมื่อผู้ให้บริการรับรู้หรือคนได้รู้หรือได้รับแจ้งจากพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับถึงการกระทำอันเป็นความผิดตามมาตราเรื่องข้อมูลอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงหรือมาตราข้อมูลที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงนะครับจะเห็นว่าเป็นประเด็นเรื่องความมั่นคงนะครับทีนี้ไอ้ความมั่นคงเนี่ยตีความยังไงอีกนะครับเอ้ยสมมติมีมีคน โพสต์ข้อมูลนะครับที่เป็นเรื่องของความเสียหายอันเกิดจากนโยบายภาครัฐ อันนี้กระทบความมั่นคงหรือเปล่า นะครับอันนี้อันนี้เรื่องใหญ่เหมือนกันนะที่ต้องตีความเหมือนกันอันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับคือเรื่องของการการจัดเก็บข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์นะครับในในตัวพรบก็จะบอกว่าผู้ให้บริการเนี่ยจะต้องเก็บรักษาข้อมูลของผู้ใช้บริการเท่าที่จำเป็นเพื่อให้สามารถระบุตัวผู้ใช้บริการ นะไอ้คำว่าระบุตัวผู้ใช้บริการเนี่ย มันขนาดไหนนะครับคือตอนนี้ในฝั่งของของคนทำเว็บเราก็จะเข้าใจว่าโอเคเก็บจริงๆก็ต้องเก็บนะคือ ไอ พี address สองชุดนะสองชุดก็คือมันจะมีชุดชุดที่เป็นเขาเรียกว่าเอ่อ remote address กับอีกตัวหนึ่งตัว forwarded for นะครับสองสองตัวแล้วก็เก็บเวลาที่เขามาโพสต์ขนาดนั้นขนาดแน่นอนเซิร์ฟเวอร์ก็ต้อง sync เวลา sync เวลาทางทางให้ให้มันแม่นยำด้วยนะครับเก็บสองตัวนี้พอหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับซึ่งซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยมันต้องเป็นผมว่าอาจจะต้องสุดท้ายอาจจะต้องเป็นประมาณว่า ไอ ซี ที กับคนทำเว็บเนี่ยมาจัด focus group อะไรบางอย่างเพื่อมาคุยกันว่าเฮ้ยเท่าไหร่ถึงจะ พอที่จะสืบสวนได้คือเราอยากให้ความร่วมมือในการสืบสวนหาคนผิดแน่นอนแต่เราก็ไม่มีความรู้พอว่าเฮ้ยพอหรือยังในแง่ของการสืบสวนสอบสวนนะครับก็ฝากสองประเด็น
ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยคะเวลาทำงานนะคะข้อมูลต้องการลึกถึงแค่ไหนคะไม่ว่าจะเป็น hosting หรือว่าทาง content ที่เขาที่เขาพูดถึงไปนี่มันเพียงพอไหมคะเชิญค่ะท่านรองค่ะ
ก็ตอบคำถามคุณบอยนะครับ คือ มันก็เป็นเลเวลของผู้ให้บริการนะครับ เหมือนกับ ไอ เอส พี ใช่ไหมครับ เจ้าของที่ดิน ถ้าเปรียบเทียบนะครับ Hosting อาจจะเป็นเจ้าของตึกนะครับ Sub Hosting อาจจะเป็นเจ้าของห้องนะครับ ถ้าจะถาม ไอ เอส พี ว่าคนที่อยู่ห้องเนี้ยห้องพุทธคยาใครเป็นเจ้าของนะครับ ถามเจ้าของที่ดินคงตอบลำบากนะครับ แต่ถ้าถามเจ้าของตึกเจ้าของฟลอร์เนี่ยอาจจะตอบได้ ฉะนั้น ในการทำงานของผมว่าของปอทตำรวจนะครับ เราก็จะถามได้แค่ว่า ผู้ใช้หมายเลข ไอ พี address ถ้าเป็นคอนเทนต์นะครับ เป็นของพันทิป เราต้องการรู้ว่า ผู้ใช้บริการ ในกระทู้นี้นะครับ มาจากหมายเลข ไอ พี address อะไร และข้อมูลข้อมูลอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ ถ้าที่ต่างว่าท่านไม่ต้องที่ต่างพันทิปจะเก็บข้อมูลละเอียดมากนะครับ ถ้าพันทิปสามารถระบุได้ถึง สิบสาม หลักหรืออีเมล หรืออะไรก็ตามนะครับที่ประโยชน์โอ้อันนี้ก็เป็นพระคุณนะครับ แต่เราดูครับว่าถ้าในระดับ Content Provider เนี่ยเราต้องการแค่ว่าหมายเลข ไอ พี address แล้วก็เวลานะครับ เวลาที่ที่ซิงค์สากลที่ที่แม่นตรงเท่านั้นนะครับ จากนั้นเราจะไปถามตามต่อจาก ไอ เอส พี ในเลเวลที่เหนือกว่านะครับ ก็ก็จะเป็น จะเป็น True จะเป็น ที โอ ที จะเป็นอะไรก็ตามสมมุติว่าที่ต่างว่า ไอ พี มันระบุว่าเป็นอพาร์ตเมนต์เห็นไหม True ตอบได้ว่าเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง มันระบุไม่ได้แล้วว่าเป็นใครนะครับ เราก็ต้องไปเรียนในเลเวลของอพาร์ตเมนต์นะว่าผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตในอพาร์ตเมนต์นั้น คุณระบุได้ไหมว่ามาจากห้องไหน card number อะไรทำนองนี้นะครับคำว่าระบุถึงตัวเนี่ย ไม่มีใครจะระบุได้ด้วยเจ้าเดียวจะเป็น ไอ เอส พี ใหญ่ ไอ เอส พี เล็ก Hosting Sub Hosting นะครับแต่ในทางเจตนารมณ์ของกฎหมายหมายว่ามีสะพานมีข้อมูลได้เชื่อมต่อไปถึงที่จะพิสูจน์บุคคลได้ครับ มันเป็นลักษณะนี้ครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ รอบสุดท้ายนี้ของอาจารย์ไพบูลย์นะคะอาจารย์ได้ยกตัวอย่างข้อ เขาเรียกว่าข้อคอมเมนต์ในรายละเอียดของตัวยกร่างแต่ละข้อได้ออกมาชัดเจนในรอบแรกนะคะรอบสุดท้ายนี้อาจารย์ได้รับฟังปัญหาของผู้ที่จะเข้ามาใช้กฎหมายทั้งฟากของคอนเทนต์ของ hosting ของ ไอ ซี ที ซึ่งเป็นผู้ที่ดูภาพรวมแล้วก็ของเจ้าหน้าที่ค่ะอาจารย์มีอะไรจะเสริมในช่วงท้ายพร้อมทั้งคำแนะนำค่ะเชิญค่ะ
ครับก็รอบแรกเราติติงเข้าไปเยอะนะครับ เข้าใจว่าหลายคนคงอาจารย์บูลก็ดีแต่พูดนะครับ แล้วก็ไม่เคยมาร่างเองไม่อะไรเอง จริงๆอย่างนี้ครับ ก็ผมคิดว่ามีอยู่สามประเด็นที่อยากจะฝาก เจตนารมณ์ในการที่มาคุยวันนี้เราอยากให้พรบคอมพิวเตอร์ออกมาดีที่สุดนะครับ อย่างที่ทางตัวแทนก็บอกว่าถ้อยคำปรับได้ ผมก็คิดว่าสบายใจขึ้นเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราอาจจะไม่สบายใจคือ เวลาเราดูเรือว่าหันไปทางไหน เราดูหางเสือเป็นหลัก ว่าหางเสือก็คือถ้อยคำที่มันออกมา พอเราเห็นมันออกมาแล้วเราชักไม่แน่ใจ วันนี้ก็เลยติติงกันบ้างนะครับ แต่ถ้ามั่นใจว่าคนที่แจวเรือจะไปทางนี้แน่นอนเราก็สบายใจนะครับ จริงๆก็มีอยู่สามปัญหา ปัญหาแรกตะกี้ผมเข้าใจว่าสิ่งนี้ต้องเข้าใจ ไอ ซี ที ว่า ไอ ซี ที ไม่ใช่ยาสามัญประจำบ้านนะครับ ที่ผ่านมามีอะไรเราก็จะโยนให้ ไอ ซี ที ตลอดนะครับ ปัญหาในส่วนของพรบคอมมันจะมีสองส่วนคือกฎหมาย ในเรื่องเนื้อหาว่าอะไรผิดกับไอ้ส่วนที่เป็นปัญหามากที่สุด ที่ทำให้ ไอ ซี ที ถูกบีบจากทุกที่ก็คือการได้มาซึ่งพยานหลักฐาน งั้นแนวการร่างกฎหมายในช่วงแต่ปี ห้าสิบ ถึงปัจจุบัน สิ่งที่เจอคือ อย.วิ่งมาหา ไอ ซี ที กรมสรรพากรวิ่งมาหา ไอ ซี ที เวลามีปัญหา ทุกท้องที่จะวิ่งมาหา ไอ ซี ที บอกว่าในเมื่ออำนาจตามกฎหมายหลักคือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มันไม่ให้อำนาจตำรวจในการดำเนินการได้ นั้นมีทางเดียวคือ ไอ ซี ที ต้องแก้พรบคอมพิวเตอร์ให้รวมกฎหมายทุกๆอย่างในฉบับเดียวนะครับ ผมก็แนะนำว่าความแนวทางที่ผมยืนยันในแนวนี้ตลอดแต่ปี ห้าสิบ คือ เราอยากจะได้กฎหมายตัวหนึ่งที่ให้อำนาจหน่วยงาน ซึ่งมีอยู่ตามพรบตัวเองอยู่แล้ว อย่างอย.กรมสรรพากรเรื่องการกำกับภาษีปลอมเรื่องสคบคุ้มครองผู้บริโภคอะไรต่างๆ เราแค่แก้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งมันโบราณมากแล้วนะครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเข้าใจว่าเจ้าภาพไม่ใช่ ไอ ซี ที คงเป็นกระทรวงยุติธรรม แต่จริงๆผมเชื่อว่ากฎหมายฉบับนี้ทุกครั้งจะได้ยินเหมือนที่ท่านตัวแทนบอกว่าแก้ยากมาก ผมคิดว่าแก้ง่ายกว่าแก้รัฐธรรมนูญครับ นะครับ จริงๆเป็นวาระแห่งชาติไหนๆเรามีคณะกรรมการไซเบอร์แล้วเนี่ยผมคิดว่าประมวลกฎหมายวิธีความอาญาปัจจุบันมันโบราณมาก มันใช้ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต จนปัจจุบันมันมีอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับคิดว่าปัจจุบันควรต้องแก้ งั้นถ้าแก้ตัวนี้จะทำให้พรบคอมพิวเตอร์จะไม่มีบทบัญญัติที่มันยุ่งยากเข้ามานะครับ งั้นก็ผมขอเรียนเสนอว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาจะมาแก้ปัญหาเรื่องการได้มาซึ่งพยานหลักฐานนะครับ ส่วนที่สองนะครับในส่วนของสิ่งของ ไอ ซี ที เองต้องบอกว่าในฐานะที่เคยเป็นผู้อบรมของ ไอ ซี ที เอง สิ่งที่มันเกิดปัญหากับพนักงานเจ้าหน้าที่คือมาจากหลายหลากส่วนมาก จริงๆในเมืองนอกถ้าจะมีต้องมี committee มีคณะกรรมการ ที่ดูแลพนักงานเจ้าหน้าที่ว่าควรจะต้องออกหลักเกณฑ์พวกนี้เป็นยังไง เก็บ log file อะไรต่างๆยังไงบ้าง กี่วันกี่วันนะครับ สิ่งที่เราเจอคือพนักงาน ไอ ซี ที แต่ละท่านรวมทั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ตั้งตามกระทรวงต่างมาตรฐานไม่เหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่เล่าที่เหมือนกับท่านรองคือผมเองทำคดีคดีหนึ่งเป็นคดีที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ ที่อาจจะกระทบต่อประเทศ เราเองไปขอ log file จาก ไอ เอส พี แต่รายไม่เหมือนกันเลย มี ไอ เอส พี อยู่รายหนึ่งนะครับ เราขอว่าเราอยากได้จาก Facebook ว่ามันเข้าหน้านี้แน่นอน เขาก็ให้มาแค่ลิงก์แล้วไป Facebook ถามว่าขอมากกว่านี้ได้ไหมบอกไม่ได้ เพราะมันผิดกฎหมาย เพราะเขาตีความพรบคอมแบบนี้ ขณะที่เราขอบางรายก็จะได้หมด ผมก็อยากให้มี Code of Conduct กับในส่วนของ committee ที่ดูแลเรื่องนี้ คล้ายๆ Single Point เหมือนกันในแง่การ Contact มันจะทำให้ทุกๆอย่างมัน safe ครับ แล้วก็ในแง่ทางกฎหมายจริงๆแล้ว ควรจะมีกฎหมายที่คุ้มครองพนักงานเจ้าที่ส่วนของ ไอ ซี ที ด้วย งั้นมีอะไรเราไปที่ตัวหลัก Code of Ethics จะเห็นนะครับ Code of Conduct จะเห็นว่าพนักงาน ไอ ที จะมีอำนาจตามอย่างต่อไปนี้ งั้นหลักเกณฑ์มันทำให้ภาคประชาชนก็ cross check ได้ว่าอำนาจตรงนี้มันอยู่ตรงไหน ซึ่งปัจจุบันมันเป็นดุลยพินิจ พอเป็นดุลยพินิจเมื่อไหร่ การ abuse of power หรือการใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ถูกอาจจะด้วยความ ไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามมันมีปัญหา นั้นข้อที่สองที่อยากให้ใส่ในพรบคอมพิวเตอร์คือ น่าจะมีหน่วยงานที่ดูแลพนักงานเจ้าหน้าที่ มีเรื่องเบี้ยเลี้ยงสวัสดิการผมก็แตะอยู่หน่อยๆแล้วนะครับ แต่มี committee ขึ้นมา แต่อย่าเอาแบบสอชนะครับ เพราะว่ารัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ครั้งที่แล้วตั้งมาเหมือนสอชเลยฮะ ไม่ต้องเอาความมั่นคงไม่ต้องเอากลาโหมมานะครับ ดูน่ากลัวเกินไป เป็นเหมือนคนที่ดูแลและมี Code of Conduct มีอะไรต่างๆเข้ามา มันชัดเจนนะครับ ส่วนสุดท้าย ผมเอง ในแง่ของตัวกฎหมายที่เห็นเนี่ยต้องบอกว่าพรบคอมปัจจุบันมาตรา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ใช้ไม่ได้ผลเลย เราได้แค่วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสาม จริงๆทั้งแปดวงเล็บเราใช้หมดแล้ว เราใช้วิอาญาเข้ามา จริงๆกฎหมายคอมก็น่าจะแก้เพิ่มนะครับ จากวงเล็บหนึ่งจนถึงวงเล็บแปด ผมคิดว่าสามารถทำได้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปขอศาลแล้วครับ จริงๆสิ่งที่อยากขอศาล ผมอยากให้เสนอแนวคิดใหม่ ซึ่งต่างประเทศเริ่มทำกัน ผมคิดว่าท่านรองน่าจะเห็นด้วยคือ lawful interception นะครับ lawful interception เนี่ยเป็น concept ที่ดีมากนะครับ ในเมืองนอกอย่างอเมริกาอะไรต่างๆ เพราะว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงว่าปัจจุบันนี้ชีวิตประจำวันของมนุษย์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี มีใครที่นั่งที่นี่ไหมครับว่าตื่นเช้าขึ้นมาไม่ได้เปิด อินเทอร์เน็ตหรือมือถือไม่มี มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตจิตใจแล้ว งั้นเวลาคนเราในเสี้ยวหนึ่งอาจจะทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือผิดกฎหมายขึ้นมา แต่การได้ข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ยทุกวันนี้มันเกิดจากเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศต่างๆเยอะ น่าจะมีมาตรการสักตัวหนึ่งเข้ามา เป็นเรื่องที่ ศาลอาจจะเป็นคนเข้ามากลั่นกรองก็ได้ ในเรื่องให้พนักงานเจ้าที่ในการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานในลักษณะที่เป็น lawful interception ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าทางนี้สนใจก็มีข้อมูลที่อยากจะให้นะครับ ว่าจริงๆ lawful interception ทำยังไง ที่มันถูกกฎหมายแล้วก็จะแก้ปัญหาได้ ทุกวันนี้ คดีที่ผมทำนะครับ มันไม่ใช่ไปโพสต์กันเล่นๆแบบนี้แล้ว มันใช้ผ่านคลาวด์ นะครับ มีการส่งผ่านคลาวด์เป็น พี ทู พี ข้อมูลไปอยู่ที่ Amazon บ้าง ผมพลิกกฎหมายแล้วทั้งพรบคอมกับวิอาญา ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ บางครั้งก็บอกว่าไปเซเว่นซื้อยาทำใจดีกว่า สองสามไม่กี่บาทกินดีกว่าไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆ งั้นโดยรวมผมคิดว่าการแก้ไขพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่ว่ารายละเอียดของการแก้ไขน่าจะให้ตรง point ตรงปัญหา แล้วก็บทบัญญัติหลายๆอย่างอยากจะเพิ่มเติมเข้าไปทำให้มันเป็นพรบคอมพิวเตอร์ที่สมบูรณ์และเหมาะกับยุค สองพันสิบสาม นะครับ ก็โดยรวมคงมีแค่นี้ครับ